ครับผมสวัสดีครับมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ ประจำวันที่ ประจำวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราชประจำวันที่ยี่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมห้าฮานอยนะครับ มาดูกันเลยครับผมเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ เก้า แปด ห้า เจ็ด หก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ แอดเน้นให้นะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม หกสองหกศูนย์ ระวังนะครับ ระวังสี่กับศูนย์ สำหรับคลิปฮานอยฮานอยรวมวันนี้แอดก็มีแค่นี้นะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ